ที่ที่ดีนั่นดีแน่ เกิดในที่แย่ๆก็ดีได้ เกิดในที่แย่ๆแต่ได้ดีมีถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี เพราะฉะนั้นถือว่าพวกเราทุกคนลูกเณรทั้งหลาย น้องเณรทั้งหลายที่มานั่ง ต้องมองแต่งแมง สะงอกสะแงกกันอยู่เนี่ยก็เรียกว่าใฝ่ดี นะอาจจะหลับบ้าง เอียงซ้ายเอียงขวาบ้าง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะบ้าง แต่พุทธเจ้าท่านก็บอกว่าน่ารักนะ เนี่ยพุทธเจ้าบอกว่าภิกษุผู้บวชมาในพระธรรมวินัย มีความขยันหมั่นเพียรฝึกฝนอดทน ในการเจริญพระกรรมฐาน นั่งสมาธิอยู่ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพร แม้จะโงกง่วง ก็เรียกง่วงเหงาหานอนบ้าง
ไปยังแม่
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่
อั่น เณรมาเว้าให้ฟังว่าแม่นผู้ใดบุมาวนอยู่หั้นมาวนอยู่หั้น
น่ารักเพราะว่านั่นคือความเพียรพยายาม
โอ
ล่ะ จ่อยจ่อย
แม้จะ
้
ดำดำแม่น
หนาว
เฮ้ย
ไผ
แม้จะเหนื่อยแม้จะหนัก
เห็นยางมานี่ติ
แม้จะลำบากแต่ก็
มันยางมานี่ตัว
นั่นล่ะก็
ยังใจสู้
ก็เลยว่าอยากไปเบิ่งตัวว่าแม่นผู้ใดนั่น
นะใจสู้ฝึกฝนอดทน เพราะฉะนั้นสุดท้ายถ้าเราไม่
เพราะว่าโทรศัพท์นี่หาย
ไม่ยกเลิกหรือไม่ล้มเลิก สิ่งที่เราหวังจะต้องได้อย่างแน่นอน เบื้องต้นก็คือสติสมาธิปัญญา เนี่ยกว่าจะได้สติได้สมาธิปัญญามาต้องอาศัยการฝึกฝนอดทนเจนได้จากครูบาอาจารย์ของเราที่เป็นผู้ทำหน้าที่ในการถ่ายทอดวิชาการความรู้ให้กับเราทุกรูปทุกท่านก็ผ่านกระบวนการมาไม่ได้แตกต่าง บางทีอาจจะหนัก บางทีอาจจะลำบากมากกว่าพวกเราด้วยซ้ำไป เพราะว่าในยุคก่อนเนี่ยการศึกษาการเล่าเรียนมันไม่สะดวกสบายเหมือนปัจจุบัน ปัจจุบันมีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่ทันสมัย การศึกษาก็สะดวกสบาย เหมือนกับเมื่อกี้คุยกับครูบาอาจารย์เราบอกว่าความรู้ทุกอย่างลอยอยู่ในอากาศเนี่ยเรามีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวท่องโลกได้ เนี่ยอยากจะไปไหนก็เช็คได้ ทั้งเรื่องขององค์ความรู้วิชาการจะอ่านหนังสือจะดูสารคดีศึกษาย้อนหลังไปกี่ร้อยกี่พันปีก็มีให้เราศึกษาให้เราเรียนรู้ได้นะอยู่กันคนละโลกก็คุยกันได้ สมัยก่อนๆเนี่ยสมัยที่อาจารย์หลวงพ่อเป็นสามเณรน้อยเหมือนกับพวกเราจะติดต่อกับเพื่อนทีอย่างเช่นเราอยู่ขอนแก่นเพื่อนอยู่กรุงเทพ จะติดต่อกันในครั้งหนึ่งใช้เวลาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าเจ็ดวัน <laughs> เจ็ดวันกว่าจะได้ข่าวกัน เขียนจดหมายอยู่ที่ขอนแก่น เขียนแล้วเสร็จก็ส่งไปรษณีย์ไว้ ไปรษณีย์เสร็จแล้วก็สามวันนะขอนแก่นไปถึงกรุงเทพเวลาสามวันจดหมายถึงกรุงเทพ ถึงกรุงเทพเสร็จเพื่อนได้รับจดหมายเสร็จก็อ่าน อาจจะใช้เวลาอย่างมากก็วันหรือสองวัน แล้วเขียนจดหมายตอบส่งกลับมาอีกสามวัน
ฮะ
ไปกลับหกวัน นะแล้วก็เผื่ออีกวันหนึ่งสำหรับการอ่านแล้วก็การคิดเรื่องที่จะเขียน
ว่าบ่เอาว่าบ่หนาวปานใด
สมัยก่อนนะเป็นอย่างนั้น แต่ทุกวันนี้เป็นไงอยู่ที่ไหนก็คุยกันได้ นะอยู่ต่างประเทศอยู่คนละมุมโลกเพราะฉะนั้นพวกเราโอกาสดีมาก เขาเรียกเป็นยุคที่คน เขาเรียกว่ามีวิสัยทัศน์ หูกว้างตาไกลศึกษาเรียนรู้วิชาการได้ตลอดเวลา อันนั้นถือว่าเป็นโอกาสดีเป็นเพียงแค่ว่าเราจะ ใช้โอกาสที่มีหรือความดีที่เรา ได้นั้นเนี่ยไปเพื่ออะไร ไปเพื่ออะไร ไปเพื่อศึกษาไปเพื่อพัฒนาไปเพื่อ ส่งเสริมคุณภาพชีวิตด้านร่างกายด้านจิตใจด้านปัญญาหรือไม่ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่แย่ๆก็ดีได้ เกิดในที่แย่ๆแต่ได้ดีมีถมไปเกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี เพราะฉะนั้นใจเบื้องต้นก็ขอ อนุโมทนาแล้วก็ชื่นชมเนาะสำหรับลูกเณรทั้งหลายที่ได้มา ศึกษามาเรียนรู้อยู่ที่โรงเรียน ประภัสสรวิทยาก็ถือว่าทุกรูปมีความใฝ่ดี ในการที่จะฝึกฝนพัฒนาเรียนรู้ คุณภาพชีวิต ให้ เป็นที่พึ่งของตนเองแล้วก็เป็นที่พึ่งของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์และที่สำคัญที่สุดบางรูปก็อาจจะ
เอ้าวันที่สิบนี่ก็บ่เบิ่งอ่านเบิ่งเกม
ยืนยงยืนยาวอยู่ในพระศาสนา
ฮะ
ในอนาคตก็ไม่แน่ก็จะได้เป็นครูบาอาจารย์สืบทอดถือไม้ต่อ
ฮะ งานหยัง
จากที่ครูบาอาจารย์ได้ฝึกฝนเรียนรู้มาเพราะฉะนั้นอะไรที่จะสำเร็จได้ต้องอาศัยความ
อ๋อ อืม
อดทนความขยันหมั่นเพียร
อืม
ซึ่งเรื่องนี้เคยมา เล่าให้กับ ลูกเณรหลายๆรุ่นที่ผ่านมาได้ฟัง พูดถึงเรื่องความสำเร็จหรือความยิ่งใหญ่ต้องผ่านการฝึกฝนเรียนรู้มาอย่างไร เนี่ยก็เคยเล่านิทาน ก็เรียกว่าการฝึกฝนเรียนรู้เหมือนกับพญานกอินทรีที่เลี้ยงลูก
เป็นหยัง
อันนี้เคยได้ยินเนาะเคยได้ยินไหม พญานกอินทรีนกอินทรีเป็นยอดของนกที่มีความ
อืม
องอาจสง่างามอินทรีเป็นสัญลักษณ์ของประเทศหนึ่งใน โลกที่มีอำนาจมากประเทศอะไร
ผู้ใดบ่คิดนำแหน่
ประเทศอะไรใช้นกอินทรีเป็นสัญลักษณ์
สหรัฐอเมริกาครับ
สหรัฐอเมริกา ยู เอส เอ
อืม
นะก็เรียกเป็นตำรวจโลก นะมีพลังอำนาจยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้น ประเทศอเมริกาหรือชาวอเมริกาเนี่ยเขาเอานกอินทรีเป็นสัญลักษณ์
เออเออเออส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นฟังเทศน์อยู่ ฟังเทศน์อยู่
เพราะนกอินทรีมันมี ลักษณะพิเศษสายตาที่กว้างไกลบินได้สูง แล้วก็เป็น King of Bird ราชาแห่งนก แต่ว่ากว่าที่นกอินทรีมันจะกลายเป็นราชาแห่งนกได้ มันต้องผ่านกระบวนการฝึก ต้องอดทนเขาเรียกว่า เอาชีวิตเข้าเสี่ยงเอาชีวิตเข้าแลกในการที่แม่จะเลี้ยงลูกให้กลายเป็น King of Bird ได้ เป็นราชาแห่งนก เนี่ยมันทำยังไงรู้ไหม เขาบอกนกอินทรีเวลาที่มัน
บอกว่าไอ้เกียร์ไปน้ำเลย
จะจะมีลูกมีหลานมันมีกระบวนการของมันเด้
ไปเลย ไปน้ำ ไปน้ำไป
มันไม่ได้ไปเรียนมหาวิทยาลัยไม่ได้ไปเรียนหนังสือที่ไหนแต่มันรู้กระบวนการโดยสัญชาตญาณ
บอกแล้วว่าไอ้เกียร์ไปกับเน้นเด้มาสี่คน ไปเน้น
แล้วนกอินทรีเวลามันอยู่ด้วยกันสามีภรรยาเป็นคู่
แต่ ไปจะไปบอกเขาเอง
ถ้าหากว่ามันรู้ว่าวันหนึ่งมันตั้งท้องตั้งครรภ์ มันก็ไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลฝากครรภ์กับคุณหมอ
ไอ้เข้าใจ บอกเกว่า
เนี่ยเขาดูแลกันเองนะ
เกเราไปน้ำเน้นในพี
เวลาตั้งครรภ์เสร็จพวกเรามนุษย์ต้องไปโรงพยาบาลต้องไปฝากครรภ์ต้องไปเอ็กซเรย์
ไปเน้น จ้า จ้า
ต้องไปฉีดยาอะไรอะ
ไม่ยังหรอกเออ
บำรุงหลายสิ่งหลายอย่างแต่นกอินทรีไม่ต้อง
ไปว่าเข้าใจไปบ่เข้าใจบ่บ่บ่
พอนก
บ่
ตัวเมียมันตั้งท้องขึ้นมานี่นกตัวผู้มันก็จะทำหน้าที่
เข้าใจว่าไอ้เกเกมันเออเกมันเป็นเน้นได้
ทำไงรู้ไหม มันก็จะหาสถานที่ที่เหมาะสม
ได้หยังกันเน้นเน้นหยัง
ในการที่จะสร้างรังก่อน อันดับแรกพอได้พื้นที่ต้องสูง
ไปบอกไอ้เกเร ไอ้
ต้องอยู่สูงต้องปลอดภัยจากพวกงูพวกตะขาบ
เราถามว่าไปยัง ไปก็บอกเนี่ย
ก็คือสัตว์ที่มันจะ
บอกว่า น้องบอกแล้ว
สัตว์เลื้อยคลานที่จะไปกินไข่ของมันได้ แล้วก็อยู่สูงระดับที่นกเล็กๆน้อยๆก็ ไม่เข้าไปรังควานมันได้ โดยเฉพาะเชิงผา ถ้าเป็นต้นไม้ก็ต้นไม้สูงใหญ่ที่สุด เนี่ยพอได้พื้นที่ที่เหมาะสมมันก็จะสร้างบ้าน นกอินทรีสร้างบ้าน ก็ทำรัง อันดับแรกเขาจะ หากิ่งไม้ที่ใหญ่ๆนะอาจจะเท่าแขนเท่า นิ้วมือนิ้วเท้าอะไรก็ตามที่มันสามารถที่จะนำไปได้นั่นก็ไปวางชั้นแรก นะไม้ใหญ่ๆ บางทีก็ใช้แผ่นหิน พื้นหินที่มันเป็น อ่าเขาเรียกว่าหน้าผา เอาแผ่นเอาเอากิ่งไม้ใหญ่ไปวางก่อน อันนี้ชั้นที่หนึ่งเนาะ เราเวลาสร้างบ้านก็หลายชั้นนะตั้งชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม พอไม้ใหญ่ๆวางเสร็จปั๊บ ก็จะวางชั้นที่สอง สร้างชั้นที่สอง ชั้นที่สองนกอินทรีจะเอาหนาม ไม้ที่มันมีหนามอ่ะ บ้านเฮาก็สิเป็นหนามบักเล็บแมวเนี่ยว่าเนาะ แต่ว่าอยู่ในต่างประเทศในดงใหญ่ๆมันก็จะมีหนามที่มัน มีหนามยาวๆหน่อย อย่างชั้นที่สองนะ ก็เอาพวกเศษหนามที่มันมีแหลมๆนี่ไปวางไว้ ชั้นที่สองและสองชั้น เสร็จแล้วชั้นที่สาม เอาใบไม้ ใบไม้แห้งๆ ก็ไปเก็บไปกอบไปกำมาวาง จนกระทั่งใบไม้นี่มันท่วมหนาม เนี่ยสามชั้นแล้ว พอวางใบไม้เสร็จ ชั้นที่สี่ <laughs> สี่ชั้นนะ ชั้นที่สี่อะไรรู้ไหม มันก็จะสลัดขนของมันเอง ขนของพ่อของแม่มันสลัดขนขนก็จะใช้ ปาก จิกออกจิกออกแล้วก็วางไว้ เรียบร้อยเสร็จมันก็จะนุ่มๆนะ พอครบสี่ชั้นเสร็จ นกอินทรีตัวเมียก็จะวางไข่ ทำไมนกถึงวางไข่ เพราะโยนไปได้ไข่มันจะแตก เพราะฉะนั้นก็จึงค่อยๆวาง <laughs> นกอินทรีตัวเมียก็จะวางไข่ พอวางไข่เสร็จหน้าที่ในการดูแลเป็นหน้าที่ของพ่อนก นกอินทรีก็จะ อ่าเขาเรียกว่า sit on the egg นะเขาเรียกว่าฟักไข่ แต่ไปพูดกับฝรั่งไม่ได้นะ ฟักไข่เดี๋ยวฝรั่งตกใจ ก็เลย sit on the egg นอนอยู่บนไข่ของมัน ตัวผู้ก็จะบินไปทำหน้าที่เป็นพ่อ ไปหาเหยื่อ หาปูหาปลาหาอาหารมาป้อนให้กับแม่ของมัน นั่นคือแม่นก นกที่เป็นแม่ก็จะต้อง อดทนนะ อดทน ไม่ใช่ว่านอนเพียงแค่อะไรล่ะ ชั่วข้ามวันข้ามคืนแล้วมันจะออกไข่ออกลูกมาไม่ใช่ ใครที่เคยเลี้ยงไก่ก็จะเห็นไก่เวลาที่มันฟักไข่ ใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นก็บอกว่าสมาธิแม่ไก่ สติแม่วัว เห็นไหม เคยได้ยินไหม สมาธิแม่ไก่ สติแม่วัว หมายความว่า สมาธิแม่ไก่ก็หมายความว่า ไก่เวลามันฟักไข่ ไม่ใช่ใช้เวลาแค่วันสองวัน บางทีอาจจะสิบวัน สิบห้าวัน หรือเป็นเดือนก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นไก่พันธุ์ไหน เพราะฉะนั้นเวลาที่แม่ไก่ฟักไข่ หรือนกอินทรีมันฟักไข่ มันก็ต้องอดทนนะหรอ ฝนจะตกแดดจะออกฟ้าจะร้องลมจะพัดก็ต้องอยู่อย่างนั้นแหละ อยู่นานๆไปนานๆไป สุดท้ายไข่ที่มันเป็น ก็เรียกมันมีไข่ไข่ขาวไข่เหลืองอยู่ข้างในนะ มันจะค่อยๆมีการเปลี่ยนสภาพ จากไข่ขาวไข่เหลืองเป็นของแม่ไก่ก็ดี เป็นของแม่นกก็ดี นานๆเข้ามันจะเปลี่ยนกลายเป็นตัวนก น้ำเหลวๆอยู่ในไข่นะ มันมหัศจรรย์ไหม มันกลายเป็นตัวนกมาได้ เป็นตัวนกมีปีกมี หัวมี ปากมีเจอะไรล่ะ มีเท้ามีเล็บครบ เหมือนกับนกธรรมดาทั่วๆไปเนี่ย นี่ก็เรียกว่า นานๆเข้าก็เรียกว่าช้าๆได้พระเล่มงาม เขาจึงบอกว่าไก่ แม่ไก่ที่ฉลาด แม่นกอินทรีที่ฉลาดจะต้อง ฝึกฝนอดทนหนักแน่นและต่อเนื่องในการทำหน้าที่ เมื่อเรามานั่งกรรมฐานเนี่ย นั่งห้านาทีสามนาที อยากจะได้สมาธิมันบ่ได้เด้ ต้องอดทนเด้ มันเจ็บมันปวดมันร้อนมันหนาวต้องอดทน เมื่อกับเรานั่งฟักไข่เรามานั่งมานั่งฟักไข่ มันกับแม่ไก่นะ แล้วทีนี้อยู่นานๆนานๆเข้า จาก ไข่ขาวไข่เหลืองมันจะกลายเป็นตัวนก หลังจากเป็นตัวนกเสร็จมันก็จะใช้ปากใช้เท้า